ใน บริเวณตำบลหาดเสี้ยวของเรา ก็ เลอะเลือนลืมหรือว่าไม่มีภิกษุสงฆ์ คนพวนที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ และก็ ทำ กิจของสงฆ์เหมือนสมัยพระโบราณนะครับ ที่วัดภูธาตุเจดีย์นั้นท่าน จะได้ยินเสียง กลองเสียงระฆัง เป็นช่วงๆนะครับ ถ้าเช้ามืดตีสี่นะครับจะเป็นเสียงระฆังบอกสัญญาณการสวดมนต์ทำวัดเช้าของพระภิกษุสงฆ์ของวัดไทยพวนสมัยดั้งสมัยเดิมนะครับ เวลาหกโมงครึ่งหรือหกโมงเช้า ก็จะ ตีกะลอนะครับเคาะระฆังเพื่อจะออกบิณฑบาต นะครับออกบิณฑบาต และเวลา สิบห้านาฬิกา พอตกเย็นเวลาหกโมงตรง สิบแปดนาฬิกา ก็จะตีกลองใหญ่นะครับเป็นสัญญาณว่า พระกำลังจะเข้าสวดมนต์เย็นนะครับ และเวลาสองทุ่ม ก็จะ ตีสัญญาณกองใหญ่ นะครับเป็นการบอกว่า เป็นสวดมนต์เย็นสวดมนต์ใหญ่แล้วนะครับจบสิ้นแล้ว อันนี้วัดไทยพวนสมัยดั้งเดิมเขาจะปฏิบัติกันอย่างนี้นะครับเรื่อยมา จนมาถึงยุคปัจจุบันซึ่ง วิถีชีวิตและการดำรงชีวิตเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ทำให้ ประเพณีเก่าๆเหล่านี้ลืมเลือนไปเนื่องจากว่า พระตามวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสก็ดีพระลูกวัดก็เดิมของคนพวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็จะอยู่ได้อีกสักเท่าไหร่นานสักกี่ช่วงคนอันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะ ครับฉีดผมได้ทั่วไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องฉีดให้กับ ลูกหลานตัวเองเท่านั้นเองนะครับ นะครับสี่ท่านเนาะ ท่านหนึ่งก็จะต้อง โกนหัวนาคสามหัวนะครับเพราะว่ามีสิบสองท่าน พระนาคของเรามีสิบสองนาคฉะนั้นก็ต้องโกน ท่านละสามหัวเนาะ ขอแรงหน่อย แต่ละปีก็ถือว่าร่วมบุญใหญ่กัน